สนับสนุนโดย บริษัท TPI POLENE พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
ดินดี รากกระจาย ขยายลำต้น ด้วยปุ๋ยอินทรีย์เม็ดถ้ำค้างคาวตา TPI อุดมไปด้วยจุลินทรีย์และธาตุอาหาร ที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชทุกชนิด ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับพืช และปริมาณไส้เดือนในดิน
สวัสดีครับ เปิดโลก TPI แบบฉบับเกษตรอินทรีย์ วันนี้จะพูดคุยกับทีมงานของทาง TPI POLENE ชีวอินทรีย์ที่ออกไปแนะนำส่งเสริมพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรให้ทำการผลิตข้าวนะเป็นเมล็ดพันธุ์ ก็มาแนะนำส่งเสริมเรื่องราวของการเพิ่มประสิทธิภาพว่าจะทำยังไงแบบไหนอย่างไรให้ข้าวได้ผลผลิตดี มีคุณภาพดี วันนี้คุณเมธีนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ประจำเขตนะ ก็มีโอกาสได้มาร่วมพูดคุยกัน เขาพร้อมแล้วที่จะมาคุยถึงเบื้องหน้าเบื้องหลังในความสำเร็จของพี่น้องเกษตรกร สวัสดีครับคุณเมธีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ ก็ที่เข้าไปส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรนะฮะทั่วๆไป
ครับ
ส่วนใหญ่จะเข้าไปเน้นเรื่องอะไรบ้าง
ก็หลักๆก็เป็นพืชเศรษฐกิจแล้วก็พวกสัตว์แล้วก็ประมงอะไรพวกนี้ครับเพราะของเราจะมีผลิตภัณฑ์ทุกทุกอย่างนะตอนนี้กลุ่มพืชกลุ่มสัตว์และกลุ่มประมง
ครับ อืม ทีนี้เรามาเจาะลึกในเรื่องราวของการที่เราไปทำงานร่วมกับทางศูนย์เมล็ดพันธุ์
อ๋อครับผม
นะฮะเข้าไปส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรให้ทำเมล็ดพันธุ์ให้มีคุณภาพที่ดีเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ ครับผม
ที่เน้นๆเลยเราไปเน้นกลุ่มสมาชิกพวกนี้เขาเน้นเรื่องอะไรบ้าง
อ๋อหนึ่งก็คือเรื่องของอ่าคุณภาพของเมล็ดพันธุ์แล้วก็ปริมาณน้ำหนักอะไรพวกนี้ครับ
อืม ฮะ
แต่ที่ปัจจัยสำคัญคือเรื่องดินครับที่มีปัญหากันเพราะ
อ๋อการการที่จะได้เมล็ดพันธุ์ที่ดีเนี่ยมันต้องเริ่มจากดินก่อน
ใช่ครับ ครับผม
อ๋อดินดี
ดินดีพืชดีครับนะ
ดินดีเป็นไง
ดินดีก็คือเหมือนอ่าดินที่อุดมสมบูรณ์
อืม
อุดมสมบูรณ์ก็คือจะมีสัตว์ใต้ดินเช่นไส้เดือนอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
ถ้าเราใช้เคมีนานๆเนี่ยมันก็จะไม่มีพวกไส้เดือน
อื
หรือสัตว์ในสัตว์ใต้ดินนะครับ
ม เรื่องนี้พวกชาวบ้านเขารู้ไหม
เราไม่ค่อยรู้ครับอันนี้เราต้องมาส่งเสริมและสอนเกษตรกร
อ๋อ
ครับผมถ้า
ในเรื่องอะไรบ้างที่ต้องมาสอนมาบอกเขาอะไรพวกนี้
คืออันดับแรกที่ผมไปก็คือไปตรวจดินให้ก่อน
ตรวจดิน
ตรวจดินครับโดย
เดี๋ยวขอขยายความนิดนึงคำว่าตรวจดินเนี่ยทำอย่างไร
ของเราจะมีเครื่องมือแล้วก็เข้าไปที่แปลงของเกษตรกรแล้วไปเช็คณตรงนั้นเลย
ฮะ
แล้วว่าดูที่ค่า พี เอช ของดิน
เดี๋ยวไอ้เครื่องเครื่องมือนี่มันจะบอกอะไรเราบ้างนะ
ความเป็นกรดเป็นด่างของดินครับผม
ความเป็นกรดด่างของดินนะ
ครับผม
เอาทั่วๆไปแปลงสมาชิกชาวนาที่เราเข้าไปเยี่ยมเยียนส่วนใหญ่ดินเป็นไงฮะค่า พี เอช อ่ะ
อ๋อค่อนข้างแย่ครับเพราะว่าเกษตรกรปลูกแล้วก็ใช้ปุ๋ยเคมีมันยาวนานแล้ว
อืม
ยิ่งใช้ปุ๋ยเคมีมากเท่าไหร่ปุ๊บดินจะยิ่งเป็นกรดมากเท่านั้น
คือหมายความว่าเราไม่ได้หมายความว่าไอ้ปุ๋ยเคมีเขาไปทำอะไรยังไงไหมแต่ว่าการใช้ที่ผิดวิธี
ใช่ครับมันเสื่อมลงเรื่อยๆครับดิน
การใช้ที่ติดต่อกันเป็นเวลานานๆ
นานๆครับ
ชาวบ้านก็ไม่รู้จักนี่นะว่าจะปรับปรุงยังไงอะไรยังไงใช่ไหม
ใช่ครับ
เรื่องนี้ต้องไปบอกเขา
ต้องไปสอนเลยครับ
ถึงขั้นสอนเลย
สอน ต้องสอนว่าเราไปตรวจดินนะ พี เอช แค่นี้ต้องใช้อะไรมั่งในการปรับปรุงดิน
เออและถ้าสมมุติว่าเขาวัดค่าเท่าไหร่ถึงจะแนะนำให้เขาปรับ
ส่วนมากถ้า อยู่ที่หก แล้วผมก็ต้องใส่ให้ต้องไงต้องใส่เพิ่มครับเพราะว่าในดินอ่ะ เพื่อเหมือนคนนะครับกินข้าวไปมันก็หมดไปเรื่อยๆก็เหมือนดินแร่ธาตุก็หมดไปเรื่อยๆต้องเติมเข้าไปเรื่อยๆ
อืม อ๋อหมายความว่าเราต้องการดินให้มันมีค่าความเป็นกรดอยู่ที่สักประมาณหกขึ้นไป
หกจุดห้า จะสวยที่สุดครับ
ถ้าเราไปเจอห้าล่ะเจอสี่ล่ะเจอสามแล้วเราจะแนะนำเขาไง
อ๋อเราจะ ถ้าเป็นห้าเนี่ยผมจะให้ใช้ พี เอช สิบเอ็ด พัดถ้า
พี เอช สิบเอ็ด plus เราเราแนะนำให้ใช้
ครับ
พี เอช สิบเอ็ด plus อัตราอัตราที่ใช้อ่ะ
อ่าถ้าทางทางกรมพัฒนาที่ดินหรืออะไรพวกนี้เขาจะถ้าถ้า พี เอช จัดๆอย่างเงี้ยสมมติสามแล้วกัน
อืม อ่า
เขาจะใช้เป็นตันเลย
เป็นตัน
ใช่ครับ
ต่อไร่
ต่อไร่
แล้วของเรา
ของเราจะใช้เป็นตัวเพชรสิบสองใช้อยู่ประมาณ สองถึงสามร้อย กิโล
สองร้อยถึงสามร้อยกิโลก็หมายความว่าลูกหนึ่งตกห้าสิบกิโล
ลูกหนึ่งอยู่ยี่สิบห้าโลครับ
อ๋อยี่สิบห้ากิโลนะฮะสี่ลูก
ครับผม สี่ลูกถึงหกลูกโดย
ก็พันโลเนาะอืม
ครับผม เพราะว่าของเราจะมีความละเอียดที่ มากกว่าชาวบ้านเขาอยู่ที่ห้าร้อยเมตร
อ๋อ ไอ้ ไอ้แร่พวกนี้
ใช่ครับ
มันจะออกฤทธิ์ดีไม่ดีต้องอยู่ที่ความละเอียดมันด้วย
คือความละเอียดยิ่งมากเท่าไหร่ปุ๊บมันเข้าสู่โครงสร้างของดินได้เร็วเท่านั้น
เอาการแตกตัวการทำปฏิกิริยาอะไรพวกนี้เนาะอืม
แล้วก็ ครับผม ที่ผมเคยเทสอะครับก็คือใช้เวลาจาก พี เอช อยู่ที่สามใช้เวลามันครึ่งชั่วโมง
ฮะ
จะขึ้นมาที่ หกจุดห้า เลย
ฮะ
ครึ่งชั่วโมง
เฮ้ย
นี่คือเรื่องจริงครับที่ว่าเอามาเทสแล้วก็เอา ใส่ปุ๊บแล้วปักเลยปักปุ๊บสามปุ๊บใส่ปุ๊บแล้วปักคาไว้เลยแล้วปี
นับ นับเวลาเป็นแค่ชั่วโมง
ไม่ถึงชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเองครับ
โอ้โห
มันเร็วมากครับ
นะ แต่โดยปกติที่เขาพัฒนาปรับปรุงเขาเป็นเดือนเป็นปีนะ
ก็ถ้าเป็นพวกของตามท้องตลาดที่ความละเอียดอยู่ที่ร้อยเมตรเนี่ยใส่ปีนี้เห็นผลปีหน้าแต่เราใส่ปุ๊บ <laughs> ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์เห็นแน่นอน
คุณผู้ชมเรื่องตรงนี้อาจจะดูว่ามันเป็นเรื่องราวที่เหนือความจริงหรือว่าอย่างไรเนี่ยนะฮะ โทรติดต่อคุยตรงได้กับคุณเมธี
ได้เลยครับเพราะว่าสามารถเทสให้ดูได้เลย
อ่า
เพราะว่าอันนี้คือทำกับมือด้วยตัวเองเลยกล้าการันตีได้
เรียกว่าเกษตรกรท่านใดข้องใจ ว่าเฮ้ยเมธีโมไหม
ได้
กลิ้งกลางมาเลยเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ให้โทรได้เลยแต่ต้องอยู่ในเขตจังหวัดไหนบ้างนะ
ได้เลยครับ เอ่อผม ผมดูแลในทางภาคอีสานบนครับแต่ว่าเกษตรกรสนใจโทรมาได้ทั่วประเทศครับ
เอาคุณไปได้ทั่วประเทศเหรอ
คุยคุยให้ได้ทั่วประเทศเดี๋ยวจะให้น้องเข้าไปดูต่อ
<laughs> อ๋อ
<laughs> เรามีทีมงานทั่วประเทศครับ
แต่ถ้าอยู่ทางอีสานเนี่ยอยากค่อยยังชั่วหน่อย
เดี๋ยวจะ ก็จะไปดูเอง
อ่าเอาละเรื่องราวการปรับปรุงบำรุงดินหลังจากที่เราเข้าไปคุยกับเกษตรกรเนี่ย ส่วนใหญ่เลยไม่รู้
ไม่รู้ครับ
ต้องเข้าไปสอนเลย
เพราะว่าเหมือนกับเมื่ออดีตพวกเซลล์เขาจะไม่สอนเกษตรกร
อืม
เพราะว่าถ้าสอนไปปุ๊บเขาจะขายของไม่ได้
อ้าว
อันนี้คือ
เป็นเรื่องราว
เป็นเรื่องราวของเขา
อะไรไม่แน่ใจนะ
ใช่ครับ
อืมแต่เรา ต้องเริ่มจากตรงนี้
คือเรามาคือตามนโยบายของท่านประชัยอะครับเคยเคยคุยเคยให้นโยบายคือช่วยเหลือเกษตรกรอย่าไปโกหก
อืม อืม
อะไรพวกนี้เราก็ไปถึงเราก็พูดแต่ความจริง อันไหนคือได้อันไหนได้คือได้ไหนไม่ได้คือไม่ได้พูดความจริง
เริ่มจากพื้นฐานก่อน อืม อืมอืมอืม
แล้วเขาจะไม่เสียใจอะไร
อ่าเอาละเรื่องราวการปรับปรุงบำรุงดินถือว่าเป็นสิ่งสำคัญและไม่ใช่ปรับปรุงเฉพาะไอ้ค่าความเป็นกรดอีกนะ
ครับ
มันมีอะไรอีกที่จะต้องปรับปรุง
อ่า หนึ่งก็คือเรื่องดินสองก็คือ
ไม่ไม่เห็นพูดเมื่อกี้เรื่องดินอะที่ว่าอะไรเวลานานๆสารอาหารมันไม่มีหรืออะไรเงี้ย
อ๋อคือ การที่ปลูกข้าวไปหรือปลูกพืชตัวหนึ่งอะครับมันก็กินธาตุอาหารไปเรื่อยๆมันก็น้อยลงไปเรื่อยๆแล้วก็จะมันจะขาดพวกธาตุอาหารรองอะไรพวกนี้ครับ
อ่า อ่าอ่า ขาด
เช่นซิลิก้าอย่างเงี้ย
ขาดความสมบูรณ์ขาดปริมาณแร่ธาตุอะไรพวกนี้
ความสมบูรณ์ใช่แล้วก็ใส่เพิ่มเข้าไปเข้าครับผม
อ๋อ เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรนะ ซิลิก้า
ซิลิก้าใช่ครับ
อ๋อตัวนี้มันมีความจำเป็นกับพืชด้วยหรือ
เป็นธาตุอาหารตัวที่สิบเจ็ดอะครับที่ว่ามันต้องการแต่ว่ามันใช้ปริมาณน้อย
เดี๋ยวสิบเจ็ดหรือสิบเอ็ด
สิบเจ็ดครับ
ไม่ใช่เสือตัวที่สิบเอ็ดนะ
ปกติธาตุอาหารมีทั้งหมดสิบหกธาตุแต่ของพืชแต่นี่เป็นเพิ่มอีกตัวหนึ่งคือซิลิก้า
อ่า ครับ ตัวที่สิบเจ็ด
เจ็ด
แล้วก็กำลังมีบทบาทนะ
ที่พืชต้องการ มีบทบาทสำคัญครับตอนนี้
ในการทำให้โครงสร้างพืชเนี่ยแข็งแรง
ใช่ครับมันเหมือนจะไปไปช่วยกับการหุ้มเซลล์ของพืชให้พืชแข็งขึ้น
ครับ
ครับผม
ซึ่งอย่างที่ผมเคยคุยให้ฟังนั่นแหละ โดยเฉพาะเซลล์พืชนะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่ามันมีไอ้ตัวแร่ซิลิก้าเข้าไปอยู่ในเป็นองค์ประกอบของเซลล์มันจะทำเซลล์พืชให้แข็งแรงขึ้น
ใช่ครับ
อย่างสังเกตได้อย่างข้าว
ใช่ครับ
แปลงข้าวที่คุณไปส่งเสริมให้เขามีการนำเอาแร่ซิลิก้าไปใช้ ต้นข้าวออกมาเป็นไงบ้าง
ค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วก็หนึ่งก็ ข้าวได้น้ำหนักดี
อืมอืม
แล้วก็ถ้าเป็นข้าวหอมมะลิจะทำให้กลิ่นของข้าวจะหอมขึ้น
เหรอฮะ
ถ้ายิ่งเป็นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ยิ่งหอมครับ
อืมจากที่ผมได้พูดคุยกับเกษตรกร เขาบอกเขาใส่ไอ้เจ้าตัวซิลิก้าลงไปเนี่ย โรคไม่ค่อยมี
ครับคือ
แมลงก็ไม่ค่อยมา
คือต้นมันแข็งแรงขึ้นแล้วเหมือนว่ามันจะสร้างเหมือนว่า
เออ
มันแมลงจะไม่ค่อยเข้าเพราะมันกินยากขึ้น
เนี่ย แรกๆผมถามเกษตรกรเขาบอกไอ้ต้นข้าวมันแข็งแรงเขาก็บอกเนี่ยเนาะผมถามว่ามันแข็งแรงยังไง เขาก็บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยใส่ปุ๋ยเคมีไป ใบเนี่ยเป็นไงเมื่อก่อนเนี่ยใบโค้ง
มันจะโค้ง
เออ
แต่ถ้าใช้ของ TPI อะครับ
ฮะ
เป็นอินทรีย์ใบจะตั้ง
เออ
แมลงจะไม่ค่อยเข้า
เออ
เชื้อราไม่ค่อยมี
นี่ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะแดดมันส่งถึง
อ่ะนี่คือสิ่งที่สองที่คุณปรับปรุงนะเป็นการเพิ่มแร่ธาตุสารอาหารทำให้พืชเขาแข็งแรง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ต้านทานต่อโรค
โรคและแมลง
อ่าแล้วก็ดูแล้วการสังเคราะห์แสงน่าจะดีด้วยมั้งเนี่ย
ใช่ครับแล้วก็ดูจากที่ผมจะมาดูให้เกษตรกรคือดูสีของใบ
อ่ะ
ว่ามันขาดปุ๋ยหรือไม่ขาดปุ๋ย
อ๋อ
แต่ที่มาเช็คเนี่ยมันจะอยู่ที่ระดับสามถึงสี่คือมันจะพอดีสำหรับพืช
ที่ ที่มีแถบสีวัด
ใช่ครับเป็นแถบสีวัดครับผม
อื มนะครับนี่ก็คือเรื่องราวนะที่ทาง บริษัท TPI POLENE ชีวอินทรีย์พยายามทำเพราะเรามีผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างหลากหลายมาก
ใช่ครับ
นี่คือผลิตภัณฑ์ในกลุ่มที่เราเรียกว่า
ด้านพืชครับทางชีวอินทรีย์
ปรับปรุงปรับปรุงบำรุงดิน
บำรุงดินครับผม
นะฮะ ในการปรับปรุงบำรุงดินนะอย่างที่บอกเรามีปรับค่าความเป็นกรดด่าง
ครับ
นอกจากนี้การเสริมเติมอาหาร
ธาตุอาหารเพิ่มเข้าไป
อีกอย่างหนึ่งคือการปรับปรุงโครงสร้าง
ใช่ครับ
เรามีการแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง
เอ่อตัว
ที่เป็นการปรับโครงสร้างตัวถ้ำค้างคาว
ใช่ครับ
คุณแนะนำชาวบ้านยังไง
ก็ตัวนี้ครับก็คือหนึ่งก็คือเป็นการเพิ่มออกเอ่อ organic matter
อืม
โดยที่ใช้เป็นปุ๋ยถ้ำค้างคาว
ครับ
แต่ถ้าแต่ว่าเกษตรกรก็จะเถียงกลับมาว่าทำไมไม่ใช้ขี้วัวขี้ไก่ขี้หมู
อืม อ่า
เพราะว่ามันไม่มีการกระบวนการหมักการฆ่าเชื้อโรค อย่างขี้หมูถ้ามาใส่ในนาเลยมันเกิดเชื้อราครับ
อ๋อ ครับ
มันจะมีผลกระทบกับข้าวได้
ครับ
อย่างนี้ครับ
ยังมีเรื่องที่น่าสนใจนะครับกับเปิดโลก TPI ในครั้งนี้เนี่ยนะฮะเดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพบกันครับ เปิดโลก TPI แบบฉบับเกษตรอินทรีย์นะครับอยู่กับคุณเมธีซึ่งคุณเมธีก็ได้มีประสบการณ์นะฮะในการที่ออกไปเยี่ยมเยียนพี่น้องเกษตรกร สิ่งหนึ่งที่คุยเมื่อช่วงที่แล้วก็คือเรื่องของการปรับค่าความเป็นกรดด่างของดินถ้าไม่รู้จัก ก็เข้าไปแนะนำส่งเสริมนะฮะและอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการปรับปรุงบำรุงเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างความสมบูรณ์เนี่ย
ครับ ใช่ครับ ครับ
เราก็ได้แนะนำอะไรนะ
ทำพึ่งคาวครับคาว
ทำค้างคาวนะฮะแล้วมีอย่างอื่นอีกไหม
จะเป็นปุ๋ยเขียวครับ
อ่าวิธีการใช้
ถ้าวิธีการใช้ในตั้งแต่การเตรียมนาเลยก็คือการไถเสร็จปุ๊บผมจะให้ใช้ถ้ำค้างคาวผสมกับ พี เอส สิบเอ็ด พลัสซิลิก้านะครับในช่วง
อืมรวมเลยเหรอ
รวมไปเลยครับทีเดียวหว่านให้มันทีเดียวแล้วปั่นตีทีเดียว
ทีเดียวเลย อ๋อ
มันจะได้ทั่วพื้นที่ครับแล้วเสร็จแล้วตัวสีเขียวเนี่ยเวลาดึงน้ำเข้าช่วงช่วงหมักก็จะปล่อยเข้าไปกับน้ำเลยมันก็สะดวกคนทำด้วย
ครับ อืม อ๋อ อ๋อมันมีวิธีการของมันนะฮะ
ครับผม หาวิธีที่มันง่ายที่สุดให้เกษตรกรนะครับ
ถ้าเราแนะนำเขาอย่างนี้เขาได้อะไรบ้างเกษตรกร
หนึ่งก็คือดินอ่ะอุดมสมบูรณ์ขึ้น
อืม
สองคือดินร่วนซุย
อืม
สามมีสัตว์หน้าดินเกิดขึ้น
อ่า
สี่ก็คือได้จุลินทรีย์
อ๋อ
เพื่อไปย่อยพวกตอซังหรือซากซากพืชซากสัตว์ที่อยู่ในดิน
ครับ
ได้เร็วขึ้น
ไอ้ที่เขาว่าเลี้ยงดินเลี้ยงดินน่ะนะ
ใช่ครับ
คือลักษณะอย่างนี้
ครับผม
คือดินจะมีไอ้สิ่งมีชีวิตมีจุลินทรีย์มีอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
หมายความว่าดินดีละ
ดินดีครับ
อ๋อค่าความเป็นกรดเหมาะสมเนาะ
เหมาะสมครับ
ไอ้จุลินทรีย์ในดินก็มี
มีครับ
อินทรีย์วัตถุก็
มีครับ
มีด้วยเนาะโอ้นี่คือการปรับปรุงบำรุงดิน
ครับผม ครับผม
นอกจากปรับปรุงบำรุงดินแล้วเราจะไปแนะนำเขาเรื่องอะไรอีก
คือต่อไปก็คือเขาปลูกไปแล้วเราก็แนะนำตัวที่เราต้องใช้เช่นปุ๋ยม่วงกับน้ำส้มควันไม้
ไอ้พวกนี้มันจะทำให้ต้นพืชเป็นอย่างไร
หนึ่งคือปุ๋ยม่วงคือฮอร์โมนนะครับฉีดเพื่อเป็นอาหารเสริมให้
ฮะ อืม
แต่ของเราจะมีตัวสูตรธรรมดา
อืม
สูตรเร่งดอกและเร่งหวาน
อืม ครับ
แต่ละตัวมันก็ใช้แต่ละช่วงโอกาส
ครับผมขอขยายตรงนี้นิดหนึ่งไอ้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 ปุ๋ยม่วง
ครับ
คำว่าไอ้ฮอร์โมนเนี่ย
ครับ
มันมีอะไรเหนือกว่าฮอร์โมนอีกไหมในผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย
ไอตัวนี้มันก็จะมีพวกอ่าพวกจิบเบอเรลลินไซโตไคนินอะไรพวกนี้ครับแล้วก็
อันนั้นฮอร์โมน
ใช่ครับ
เออมีพวกอาหารไหม
และ มีธาตุอาหารทั้งหกสิบหกธาตุเลย
อู้ครบเลย
ครบครับตัวนี้จะครบ
อาหารหลัก
อาหารหลักอาหารรองอาหารเสริมครบครับ
มี อาหารรองมีอาหารเสริมมีครบเลย
คือใช้ใช้แล้วสบายใจก็คือฉีดตัวเดียวจบ
อ๋อ
แต่ที่เป็นตัวไฮไลท์ตัวหนึ่งคือน้ำส้มควันไม้ต้องผสมคู่ไปด้วยหนึ่งคือไล่แมลงสองเป็นสารจับใบในตัว
ครับ ครับ
มันจะทำให้ฤทธิ์ของฮอร์โมนที่เราใช้ได้นานขึ้น
อื
แล้วแมลงจะไม่ค่อยเข้า
ม มันมีเงื่อนไขอะไรไหมว่าจะต้องฉีดเวลาไหนอัตราเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยมีไหม
การฉีดนะครับก็ อ่าหนึ่งก็คือผมจะถ้ามีแมลงระบาดผมจะให้ฉีดทุกสามวัน
ระบาดเลยเหรอ
ถ้ามีการระบาดแมลงเต็มเลยมากัดกินเราให้ฉีดทุกสามวันเลย
เหรอแต่ถ้าจะไม่ให้มันมาระบาดก่อนเราจะป้องกันไปเป็นระยะระยะได้ไหม
ครับ ก็ทุกเจ็ดวัน
คือไม่อยากแก้ปัญหานะว่างั้น
คือการที่ว่าเกิดปัญหา แล้วมาแก้หรือยังไม่เกิดปัญหาแล้ว
อืม
ป้องกันมันจะง่ายกว่าที่ว่าเกิดปัญหาแล้ว
อันไหนง่ายกว่านะ
ป้องกันครับ
ป้องกัน
ใช่ครับ
อืมคือถ้ามันเกิดปัญหามันอาจจะต้องใช้ ระยะเวลาที่ค่อนข้างถี่ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วเผลอใช้แล้วรักษายากการดูแลยากขึ้นจะต้องการทุ่มเทที่มากขึ้น
สรุปให้มันป้องกันจะดีกว่า
การป้องกันดีกว่าครับ
ในการฉีดป้องกันระยะห่างแต่ละครั้งแต่ละครั้ง มันใช้ระยะเวลาเท่าไหร่
อ่า อ่าผมของผมที่ใช้ในแปลงนาข้าวทุกเจ็ดวันครับ
ทุกเจ็ดวัน
ทุกเจ็ดวัน
มันไม่เป็นความยากลำบากเกินไปสำหรับเกษตรกร
อ่าถามว่าถ้าเกิดขึ้นมาปุ๊บเขาจะนอนเอามือก่ายหน้าผากเลยมันจะเหนื่อยกว่า มันจะเหนื่อยมันมันอันนี้เหนื่อยกายดีกว่าเหนื่อยใจครับ
<laughs> สรุปสิ่งที่ได้สิ่งที่เราเห็นก็คือเกษตรกรมีความสุขมากกว่า
มีความสุขมากกว่าถ้ามันไม่เป็นแล้วได้ผลผลิตที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเงินเข้ามา
ครับ ฮะ
เต็มที่ถึงอนาคตเขาได้มีเงินมีทองอาจจะซื้อผลิตภัณฑ์ของ TPI มากขึ้นเช่น
หมายความว่าเขาฉีดไอ้น้ำส้มควันไม้กับปุ๋ยม่วง
ครับ
เขาไม่ต้องมาคอยระแวดระวังว่ามีอะไรจะเข้ามาทำลายแปลงนา
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะเขามีความสุขเนาะ
มีความสุขมากกว่าครับ
เออเนี่ยเข้าหลักการการทำการเกษตรอินทรีย์เลยนะฮะ
ใช่ครับ
เพราะว่าการทำการเกษตรอินทรีย์เนี่ยชีวีมีสุขนะเป็นสิ่งสำคัญเลยเนาะ
ใช่ครับอาจารย์ ใช่ครับอาจารย์
อ่ะจุดเด่นๆในการที่เข้าไปหาเกษตรกร เข้าไปแนะนำเขาสิ่งที่คิดว่าน่าจะยากลำบากที่สุดคือ
คือทำให้เกษตรกรเปิดใจรองรับได้นะยากที่สุด
คืออันนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับคือปัจจัยสำคัญเลย
ไอ้ผลิตภัณฑ์เรานี่จริงๆแล้ว
มันดีอยู่แล้วแต่ว่าบางทีเขาไม่เชื่อเพราะว่าเนื่องจากที่ ย้อนไปประมาณห้าสิบหกสิบปีแล้วเขาใช้แต่เคมีมาตลอดกว่าจะเปลี่ยนพฤติกรรมหรือเปลี่ยนนิสัยเขาอะมันยาก
อ่า ครับ
ครับ
สรุปรวมความแล้วนะในการเข้าไปส่งเสริมเนี่ยก็สรุปอีกครั้งหนึ่งเริ่มตั้งแต่ยังไงแบบไหนอย่างไรแล้วจบด้วยอะไร
การเตรียมแปลงเลยใช่ไหมอาจารย์
เอาหมดเลย
อ่าครับก็การที่เรา เริ่มจากการสมมติยกตัวไปอย่างแปลงนาข้าวอย่างที่ ทำแล้วก็ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จนะครับก็อยู่ที่อำเภอพลนะครับ
ครับ
จังหวัดขอนแก่น
ครับ
ก็ครั้งแรกก็มีการเข้าไปจัดประชุมก่อนเกษตรกร หาคนที่เปิดใจรองรับเราให้ได้ก่อน
อ่า
ถ้าได้ปุ๊บเราก็มาดูให้คือ
อืม
อันดับแรกคือตรวจดิน
ครับ
เช็คสภาพดิน
ครับ
แล้วเราก็ปรับปรุงธาตุอาหารปรับโครงสร้างของดินใหม่หมดเลยปรับปรุงเสร็จแล้วปุ๊บ
อืม
แล้วคราวนี้ก็เรื่องการดูแล
ครับ
การดูแลเสร็จ คราวนี้ก็คือเทคนิคของแต่ละเซลล์ที่จะเข้าไปในการดูแลคือช่วงนี้ต้องฉีดอะไร
อืม อืม
ฮอร์โมนตัวธรรมดา
อืม
ช่วงอายุ ข้าวข้าวกลมแล้ว
ครับ
ก็ใช้ตัวเร่งดอก
อืม
ข้าวเริ่มออกรวงแล้วให้ใช้ตัวเร่งหวาน
ไอ้ที่พูดนี่คือไอ้ปุ๋ยม่วงใช่ไหม
ปุ๋ยม่วงครับ
อ่า
แต่ปุ๋ยเขียวนี่เราใช้ในการเตรียมดินไปแล้ว
ครับ
ครับผมพร้อมทั้งค้างคาวพร้อมซิลิก้าในตอนแรกที่พูดไป
จากความรู้สึกนะฮะไปเจอเกษตรกรที่เขามีใจ นะ
ครับ
มันทำงานง่ายไหม
คือเกษตรเกษตรกรมีใจเรามีความสุขในการทำงานมากขึ้นแล้วก็คุยได้สบายใจ
อืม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  ครับ
แต่บางคนถ้าเราเข้าไปคุยแล้วตั้งแง่ขึ้นมาปุ๊บไม่เชื่อ
อืม ถามนิดนึงที่อำเภอพลประสบความสำเร็จไหม
ก็พื้นที่สามไร่เมื่อก่อนเขาได้ประมาณแค่สามร้อยกว่าโลแต่เพิ่งเกี่ยวล่าสุดตอนนี้ครับสามไร่ได้อยู่ประมาณสองเกวียน
อืม ประมาณนะ
ครับผมประมาณสองเกวียน
โอ้โห อย่างนี้เกษตรกรต่อไปเขาก็จะเอาแบบกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่คิดว่าแปลงนี้ที่เขาประสบความสำเร็จเพราะอะไร
ก็อย่างหนึ่งความตั้งใจของเกษตรกรด้วย
อันดับแรกเลย
ความตั้งใจเกษตรกรเลย
อันดับสอง
ผลิตภัณฑ์ที่เอาไปใช้คือได้คุณภาพมาตรฐานที่ดี
คือเขาปฏิบัติให้ตรงกับเวลาที่เราแนะนำนะฮะอัตราที่เราแนะนำ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะชนิดผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างแต่ละตัวเนี่ยมันมีช่วงจังหวะของเวลาการใช้ที่แตกต่างกันไป
เหมาะสมเราต้องหาเวลาที่เหมาะสม
นะ
แล้วอย่างพวก
ก็หมายความว่าเราต้องคุยกับเกษตรกรก่อนใช่ไหม
คืออย่างผมจะมาหาเขาเดือนหนึ่งประมาณสามครั้ง
ครับ
เพื่อมาดู เราไม่อยากให้เกษตรกรเหมือนว่าเราทิ้งขว้างเขา
อืม
เราเข้ามาดูเขาดูแลอย่างเหมือนเป็นแม่คนหนึ่ง
ฮะ
ที่ทำนาแล้วก็มีปัญหาอยู่เราไปแก้ปัญหาให้เขา
ครับ
ให้เขามองเราเป็นลูกคนหนึ่งที่มาดูแลเขา
อ่าสรุปความสำเร็จในครั้งนี้เนี่ยนะฮะก็หมายความว่าเรามีผลิตภัณฑ์ที่ดี
ใช่ครับ
ตอบโจทย์ให้กับพี่น้องเกษตรกร
ครับ
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือเรื่องราวของการติดตามใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าแปลงนี้ถ้าเราไม่ติดตาม
ปล่อยทิ้ง
ความสำเร็จคงไม่มาเนาะ
ใช่ครับแล้วก็มีมันเขาจะมองเราเหมือนลูกคนหนึ่งแล้วตอนนี้ เข้ามาปุ๊บกินข้าวก่อนลูกอะไรประมาณนั้นมีอะไรให้ทำอะไรก็บอก
อ๋อ กลายเป็นลูกในบ้านก็ไปแล้วนะฮะ
เออเป็นลูกคนที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้
อ่ะ อยากจะสรุปให้เกษตรกรก็ฟังนิดนึงว่าถ้าสมมุติอยากจะประสบความสำเร็จอย่างเนี้ยจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจอย่างไรนะฮะการปรับปรุงบำรุงดินจะใช้อะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ฉีดทางใบทำยังไงขอแนะนำเลยฮะ
<laughs> อันดับแรกครับก็อันดับแรกคือเปิดใจรับให้ได้ก่อน
ครับสมมติเปิดได้แล้วจะแนะนำเขาละอืม
สองเปิดใจละ แต่ละพื้นที่การแก้ปัญหาไม่เหมือนกันเลย
อืม
ถ้าสนใจอ่ะผมง่ายนิดเดียวคือเราสามารถเข้าไปหาคุณพ่อคุณแม่ได้เลย แค่โทรมาบอกอยู่ตรงไหนและจะไปตรวจดินให้แล้วก็วางแผนการใช้ให้ทั้งหมด
ครับ
นี่คือการดูแลของ TPI อะครับคือจะไม่ทิ้งขว้างแล้วก็จะดูแลให้ถึงที่สุดจนเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ แล้วก็วิธีการใช้จะบอกแต่ละขั้นตอนให้ละเอียด และจะไม่บอกทีเดียวเพราะว่าบอกหมดแล้วเดี๋ยวลืม ประเด็นสำคัญปุ๊บเหมือน
อ๋อ
เขียนให้หมดเลยบางทีทำหาย
อ๋อที่ผมถามไปแล้วคุณไม่ตอบนี่ผมกลัวผมลืมว่างั้น
<laughs> คือต้องบอกเป็นขั้นตอนเป็นครับว่าแต่ละช่วงเวลาไม่เหมือนกัน
ครับ เอาละใครสนใจว่า นะฮะ พี เอส สิบเอ็ด พี เอส สิบเอ็ด plus นะฮะ พี เอส สิบสอง หินภูเขาไฟนะฮะหรือซิลิก้าใช้อย่างไร
ครับ
ติดตามได้ใน รายการเปิดโลก TPI เนี่ยแหละ
ครับ
ก็จะมาบอกวันละนิดวันละหน่อยวันละเล็กวันละน้อยพอบอกหมดแล้วลืมเหรอ
ส่วนใหญ่ลืมครับ
แม่เอาง่ายๆขอเข้าไป แนะนำในพื้นที่
ในแปลงในแปลงดีกว่าครับ เพราะว่าเราได้เห็นด้วยว่าดินบางทีบางทีมันไม่เหมือนกัน แล้วบางทีเราแก้ไม่เหมือนกัน
ครับ
จะบอกปุ๊บเป็น หลักตายตัวไม่ได้
เป็น อ๋อมันไม่เป็นโมเดลเลยไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับ เพราะว่าบางทีดินบางทีเป็นกรดจัดบางทีดินไม่เป็นกรดมันก็ใช้อัตราส่วนไม่เท่ากันแล้ว
บางเจ้านี่อาจจะใช้ พี เอส สิบสอง แค่กระสอบเดียวเนาะ บางเจ้าอาจจะใช้ถึงหกกระสอบ
กระสอบสองกระสอบ ใช่ครับ
บางเจ้าอาจจะสิบกระสอบก็มี
ครับผมมันเกี่ยวเรื่องต้นทุนของเกษตรกรด้วยที่สำคัญ
เออผมว่าอันนั้นเรื่องหลังนะไอ้เรื่องแรกคือปัญหาของดินนั่นแหละ
ใช่ครับ
นะก็ พี เอช ดินทั่วประเทศมันไม่เท่ากันนะ
ใช่ครับ
ที่เจอมามีเท่าไหร่บ้างอ่ะ
ตั้งแต่สามยันหกอะครับ
เห็นไหมล่ะมันจะใช้ไม่เท่ากันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะขอโอกาสเนี่ยเข้าไปเยี่ยมสมาชิกก่อน
ใช่ครับแล้วก็ เข้าไปเยี่ยมดีกว่าครับ ก็เหมือนลูกไปเยี่ยมพ่อแม่ที่บ้านแล้วกัน
อืมอืมนะ
อย่างเงี้ยครับ
ก็สรุปสุดท้ายนะครับ ไอ้สิ่งต่างๆที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะฮะผลิตภัณฑ์แต่ละตัวแต่ละชนิดเนี่ยนะฮะ ลูกค้าเราใช้แล้วปรากฏว่าเขามีสุขภาพที่แย่ลงบ้างไหม
ส่วนมากฟิตกว่าเดิมนะ แข็งแรงนะ <laughs> รู้สึกกินข้าวอร่อยขึ้น <laughs> มีความสุขขึ้นครับ
<laughs> ครับมีความสุขมากขึ้น คุณภาพชีวิต
ดีขึ้นครับ
ครับนั่นก็คือเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ของทางบริษัท TPI นะฮะ ที่อยู่ในเครือข่ายของบริษัท TPI โพลีนชีวอินทรีย์นะครับ
อินทรีย์ใช่ครับ
ก็ขอขอบคุณคุณเมธีนะฮะที่ให้ความรู้และก็เรื่องราวดีๆในการเข้าไปส่งเสริมแนะนำพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นขอบคุณมากครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับเปิดโลก TPI แบบฉบับของเกษตรอินทรีย์มีเรื่องราวดีๆมาให้ท่านชมเป็นประจำอย่าลืมติดตามรับชมกันได้นะฮะก็เวลาเดียวกันนี้ที่เดียวกันนี้นะครับวันนี้ผมทิดมั่นกรมศิลป์พร้อมคุณเมธีขอจากลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ